ผู้สาวคุณพี่น้องพากันค้นเครื่องนี่ค่ะสาวเจิ้น เอฟ ซี หลายๆคนถามหา
มันดีเว้ยแหวนว่า
เฮาสีค้นเครื่องใหญ่ไปใส่
หน้าใต้แก่งสลาเลย ไม่รู้ว่า
สาวเจิ้นคนงาม
หมอเมือง
ออกแก่ขี้งัวพี่น้องเฮาเอามาแก่เครื่อง บุญมีเป็นคน แก่เครื่องไปกับเอราวัณของเอราวัณเองบ่ นี่บรรยากาศเฮา เฮาจะได้หนี้ ไปเนาะไปอยู่บ้านแก่งยาวตอน สบายดีพี่น้องตอนเช้าเนาะมาพบกับสองยายเชอรี่คือเก่า มื้อนี้เฮาจบภารกิจการลงฝึกงานพี่น้อง แล้วเฮาจะย้ายไป แก่งยาวมื้อนี้ นี่มาเบิ่งกันเฮาเมียนเครื่องเมียนของ นี่เฮาเมียนเครื่องเป็นที เรียบร้อยเฮาจะ หนีจากนี้แล้วเนาะพี่น้อง หนีจากนี้ก็ไปอยู่แก่งยาว บอนเฮาฝึกปฏิบัติตอนนี้หัน อยู่บ้าน น้องกอกเมืองบาเจียงแขวงจำปาสัก
เปิดเพลงเลยเว้ย
แล้วเฮาก็ไปย้ายไปอยู่บ้าน แก่งยาว
แบบนึง
นี่พี่น้องเมียน สาวๆแพทย์เพิ่นกำลังเมียน เฮลโลเน่เฮลโลเน่
อ่าอันนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่นะ
ถ่ายคลิปตอนนี้
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์คนจนบ่ทันเป็นยูทูบเบอร์ซ้ำนะ นี่พี่น้อง เครื่องย้ายเหียนแล้วแต่แต่มือวันศุกร์เลย แล้วก็เมื่อบ้านมาตอนเช้ามานี่พี่น้องโรงหมอบอนเฮาอยู่บอนเฮาลงฝึกงาน อยู่โรงหมอเมืองบาเจียง แขวงจำปาสักที่บ้านน้องกอกนี่บรรยากาศโรงหมอเฮาเฮาจะได้นี่ ปะเลยเนาะ บอนที่เฮาลงฝึกงานแล้วเฮาก็ สิลงอยู่บ้านแกงยาวต่ออีกสี่อาทิตย์พี่น้อง นี่ลงสี่อาทิตย์แล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็ขึ้นเมื่อปากเซ ไปลงฝึกงานต่ออยู่อยู่ปากเซอีก เดือนหนึ่งนี่บรรยากาศพี่น้อง อืมสาวๆเพิ่นกำลังเมียนเครื่องเมียนของ นี่
ไปอยู่ตั้งหนาพูไปเรื่อง
เมียนเครื่อง จื้น จื้น เอฟ ซี มึงมีได้ฮะ สบายดีนะติ <laughs> สบายดีทั้งหลังเห็นแต่เสือเพิ่นพี่น้องคนงามหั่นนะ นี่ก็สาวเอราวัณนี่เมียนเครื่องแล้วละบ่นี่
แล้ว
ซ้ำสิมาอยู่ปีหนึ่งเครื่องเพิ่นพี่น้อง หลายหลายหลายแห่งกูหมู่เครื่องเพิ่น นี่เมียนถ้วยเมียนบวง เราจะได้นี่ ปะบอนเราอยู่แล้ว อยู่กับอยู่ห้องประชุมพี่น้อง ห้องประชุมมันเป็น ห้องหมอเก่าตั้งแต่โน่นๆแหละ ห้องหมอ เก่าตัวนี้หันได้ประมาณ สิบปลายปีเลยพี่น้อง นี่ผู้สาวมินมิน มินคนสนใจมึงหลายหลาย สาวเสือผ้าติดต่อสาวมินให้แน่เขาว่ะ สาวมินเมื่อยแห้งพี่น้อง นี่บรรยากาศเขา เขาจะได้นี้ ไปเนาะไปอยู่บ้านแก่งยาวตอนนั้นมาแล้ว เมียนเครื่องเมียนของ หมูคุณสาวเมียวกับบ่ทันมาแต่บ้านเนาะพี่น้อง นี่บอนยายเมียนเป็นทีเรียบร้อยแล้ว นี่ เมียนเบิดแล้วมีแต่เกียมสิไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไอ้บ่าวเพิ่นบ่าวบุญมีซ้ายยังนี่ซ้ายงับปินหนามาแน่สบายดีแน่
สวัสดีสวัสดี
นบเนตี้
สวัสดี
เออสบายดีคนรอโสดพร้อมเด้อพี่น้อง นี่นี่ก็ย่าเพิ่นพี่น้องเฮานอนนี่นอนห้องย่า ย่าเพิ่น ย่าเพิ่นก็หลายหลาย เมียนแล้วเฮากา ไปประมาณแปดเก้าโมงนี่แหละพี่น้องเพิ่นสิมาเอา อยู่กะคิดฮอดหั้นแหละพี่น้อง คิดฮอดบอนที่เฮาอยู่เนาะบอนที่เฮาเคยอยู่ ก็คิดฮอดแน่หั้นแหละเนาะ อยู่เป็นเฮาอยู่นี่เป็นเวลาสองเดือนแล้วก็ ย้ายไปแกงยาวอีกเดือนหนึ่ง แล้วก็ จึง จึงกลับไปปากเซเพื่อเฮาสิจบบ่แม่นง่ายเด้พี่น้อง เรียนแพทย์นี่ เทิงเมื่อยแล้วก็เทิงยากบ่ได้มีเวลาพักผ่อนพี่น้อง บ่ได้สู่เมื่อบ้าน เมื่อนี่เพิ่นก็บ่ได้ให้เมื่อได้พี่น้องลักเมื่อเอา เดี๋ยวจะน้อยเราจะไปถ่ายตอนเฮา ขี่รถไปแกงยาวนะพี่น้องเนาะ นี่ผู้สาวเพิ่นพี่น้องพากันค้นเครื่องนี่ก็สาวเจิ้น เอฟ ซี หลายๆคนถามหา
มันดีเว้ยแหวนว่า
เฮาสิค้นเครื่องย้ายไปไส
หน้าใต้แก่งอ่ะสุดสลาเลย ไม่รู้ว่า
สาวเจิ้นคนงาม
คิดถึงห้องหมอมึงอ่ะ
คิดฮอดคิดถึงบ่
อยากจบแต่ว่าบ่อยากจากนะพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะ นี่ไผถามหา นี่พี่น้องบรรยากาศเฮา เมียนเครื่องเมียนของเนาะใส่ล้อ ล้อนี่ก็ล้อแก้ขี้งัวได้นี่ ล้อแก้ขี้งัวพี่น้องเฮาเอามาแก้เครื่อง บุญมีเป็นคน แก้เครื่องไปกับเอราวัณของเอราวัณเองบ่โอ้ซ้ำจะสิไปอยู่ปีหนึ่งแล้วเนาะ นี่เฮาเมียนเครื่องเมียนของพี่น้อง อยากจบแต่บ่อยากจากพี่น้อง คิดฮอดแหน่หมองเราเคยอยู่ เซาเจิ้นเพิ่นก็ดีใจเพิ่นว่าสิได้หนีจากนี่แหละ นี่ซาวมินพี่น้องหลายคนถามหาซาวมินซาวมินโสดบ่เพิ่นว่า ซาวมินเราว่าเราโสดเราว่าเรา <laughs> ซาวมินโสดพี่น้อง หลายคนถามหาว่าซาวมินโสดบ่ นี่บรรยากาศ ผากขางคุงโมค่ะเนาะ โรงหมอเราอยู่กับบ่ได้ใหญ่หยังเนาะพ่อเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นโรงหมอชุมชน โรงหมอชุมชนเมืองบาเจียงแขวงจำปาสัก โรงหมอนี่น้อย นี่เพิ่น พี่น้องคนเจ็บเพิ่น เพิ่นนั่งอยู่หั่น คนก็บ่สู้มีพอปานใดเนาะพี่น้องคนเจ็บก็บ่หลาย แต่ก็ มีมาตลอดอยู่ คิดฮอดแหล้วบ่อนที่เราอยู่เนาะพี่น้อง มากะขี่รถบ้านกะบ้านยายกะ กายมาทางนี้อยู่เนาะพี่น้องเราก็ เห็นเรื่อยๆอยู่เห็นตลอด แต่กี้เราบ่ได้มาอยู่เราก็บ่ได้สู่สังเกตเบิ่งว่า เราสิได้มาอยู่นี่บ่ เราจกสลากหมู่มาแทนและหมู่มาแต่ แกงเกียมาแทนบ่อนแล้ว เราก็สิได้ไปแกงยาว
เจ็ดแปดเก้าโอ้พอดีอ่ะพอดีเจ้า
นี่ เราสิได้ไปแล้วพี่น้อง
ซ้ำไงอยู่นอนสี่ก็ได้โอ้ยซ้ำกันกับอยู่ของยาง
อืม นอนสี่นอนห้าก็ได้เฮ้ย <laughs> นอนหกก็ได้ นี่เด้อเสือขาดไม้พวกอันนี้เอาแล้วแม่ขาดไม้หัน อ้อ สาวพยาบาลมีแต่สวยๆงามๆ
บนหลังบ่หันสิบ่แถวแก้วเป็นคือว่าเตียงอยู่นี่ดังเอ๊ะเอ๊ะหัน
โอ้สุดยอดเลยกว่า โอ้เอาอีดีไอ
นี่เครื่องเฮาเกียมเฮาก็สิได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่เครื่องเฮา นี่ทีมงานสายการแพทย์ สายหมอพุ่น จากกันไป หัวใจอย่าเลยหา อืม ปันมาถึงน้ำหอน
กูเลือด คนมาออกมาออกมาแต่ฮาวายก่อน
นี่สำคัญ
เวชั่นกูว่าเวเวได้ได้เวเว
นี่นี่นะรีบมาเนี่ยไปส่ง
โอเว
เบิดแล้ว
เอาก็สิได้ไปเนาะขี่รถทะลุโค้งไปพี่น้อง
การ
นี่ตอนนี้พี่น้องเครื่องเฮาก็ขึ้นรถเป็นที่เหียบห้อยแล้วพี่น้อง ลายบ่ลายก็สองรถ <laughs> เครื่อง อืมสาวๆเพิ่น เกี่ยมไป <laughs> บรรยากาศ ตอนสิบโมงพี่น้อง
โอ้ยยายมันลงทับ
บรรยากาศผู้สาวเพิ่น
โอ้ยไปตายเลยพักกัน แบบกัดใจเยอะ
อายอายเพิ่นไปส่งเนาะพี่น้องเอารถของการไปส่ง ไปก็จักสิอยู่ไสพี่น้องบ่ทันหูฮอดบอนอยู่บอนเศร้าซ้ำ อืม ลายบ่ลายก็เต็มรถเครื่อง
ตอนนอนหอดสัตว์เขาไปนะป่า
นี่เศร้าเมียวเสาเอราวัณ บุญมีซ้ายงับนี่พี่น้อง ใช่งับจะสิขี่รถจักรไปบ่
ฮะ
ขี่รถจักรหรือขี่รถใหญ่น้องเขานี่
ขี่บัดสอง
ขี่รถสองโอ้
ขี่คนละกลางทางขี่รถแยงหลอดกลางทางลงขี่รถ
ไอ้บ่าวเพิ่นขี่รถจักรไป นี่รถจักรเพิ่นสิขี่ไป เกี่ยมพร้อมแล้วเนาะ โสดบ่จ๊ะ
โจโจ
โสด
โสดโสดเลย
โสดตดบนเลยแล้วบางแฟนมาเห็นได แฟนมาเห็นได เอฟ ซี เพิ่นมักได บุญมีเขาถามหาบุญมีแล้วก็มินแล้วก็ผู้เสือสีผาบ่ฮู้ชื่อเขาว่ะ นี่ก็ไอผู้มี อืม
โอ้เมื่อนั้นขี่คนเดียว
กำลังออกเดินทางแล้วกับหมูสะเมียว
ไปแล้ว
นี่ นี่เครื่องเขาก็อยู่ทางหลังพี่น้อง นี่ก็อายสุดรอเพิ่นนี่
โอ้
เอาหยองมารอยังบ่โอ้ นี่เขากำลังเดินทางไปแล้ว แต่นี่ฮะผุนจักลัก
แปดลัก
แปดลักเก่าลักนี่แหละพี่น้อง
แบบก็รับ
กับบุกไก่เนาะ
อะไรเพื่อนเพื่อนก็อยู่ข้างสุขศาลานะมันไกลเครื่องเงินไม่ยังกับ
ไป ไปเฮาก็สิได้ลงไป ที่โรงหมอสุขศาลาก่อน แล้วเฮาก็จังไปหาบอนอยู่ นี่ บรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
เปลี่ยนก็เปิดบ่ได้
รถของการขึ้นไปรถโทรโคง
รถโควิด
รถโควิด เครื่องเต็มรถ เกือบบ่พอเกือบอันนี้เนาะเกือบบ่พอรถเนาะ
เครื่องพยาบาลนี่หลายเนาะสามคันรถ
เออก็ เครื่องพยาบาลแห้งหลาย
สักคนมาเขาสิ
เก้าบ่
เก่าบ่หรือสิบคนนี่แหละ
เก้าคนนะ
มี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 คนสองประเภทผู้หนึ่งแมันบ่ ตามข่อยเบิ่ง
สอง
แมนแมน
ฮะ
มีคน
นานเลย
มีคนสามประเภทผู้หนึ่ง
ข่อยฮู้เลย เออ ข่อยเบิ่งแล้ว
โอ้เป็นมักม่วนได้ค่ะ
เออมักม่วนแล้วบัดสิขึ้นตาเบิ่งว่าสิเฮ็ดให้หัวหน้า
นี่
อันนั้นอีกเออย้ายลงมาเป็นอำนวยการ
หมู
อ๋อ
หมู่หกคนขี่รถจักรไปนำลังพี่น้อง อืม
กูหาคนดี
หาคนเหรอ
อืมเอามีแปด
เออหาคนเนาะเขามีแปดลืม
บ่
เออกำลังเคยมาเลยค่ะ
นี่หนทางไป กำลังเคยมาบ่
เออบ่ได้มาจะเถื่อ
แม่นฮะ
เข้าบ่ได้ลง
เด้เขตทางบ้านเพิ่นนั่นแหละ
เข้าบ่ได้ลงปลาเจียงก็เลยบ่เห็น
ไปเด้อไปดินบ้านข่อยเด้อสิต้มไก่ให้กิน
ไปโดดแล้ว
ไปยามเด้อ
มันหลบบ่วางตรงกันเนาะ
บ้านยังวะทำงาม
อยู่โรงงานเลยแหละ
หวยน้ำสั้น
ห้วยน้ำซัน
บนน้ำซัน
ห้วยน้ำสันก็โตเมืองเลยแหละ
แถวตลาดเจ้าเคยไปบ่
เออ โอ้ยยังอยู่บ่เคย
อยู่ใกล้ไก่เนาะ
เออ
อืม
จะล้างตลาดว่าอยู่
หนทางไป
ตลาดรถ
อยู่หน้าตลาดเลยบ่
อยู่หน้าตลาดลุ่มลงมาหน่อยหนึ่งก็แม่นโลด
เออ
โอ้ทางแถวนี้มัน
ขึ้นครัวไปหน่อยหนึ่งก็แม่น
ลุกโน่นเนาะ
โอ้
ข่อยไม่ข่อยเนาะ
ไกลครัวไปหน่อยหนึ่ง
กำลังมาได้
แม่น
บ่เคยมาจักเทื่อ
โอ้โห
ไปไปกินต้มไก่
ขี่รถจักรขี่ลงไม่ไหวขี่ขึ้น
ไก่ข่อยหลายเด้อ
เหรอเออเอา
โอ้ยน้ำซัน
เอาเอาเอา
ไป
น้ำซัน
เอา
บางเทื่อข้อยสิไปหลิน
นี่ข่อย
ใช้เบอร์จ้ะ
กลางคืนก็ว่านี่เงี่ยงตาขนาดในหัวนี่
ข่อย บ้าน
เออเนี่ย
บัดห้าข่อยไปข่อยไปกับ
มะแงว ข่อยมะแงวเนาะ
มีบ่ข่อยมาเนี่ย
แม่นนี่ข่อยมะแงว
แม่นแม่น นี่แหละนี่ครัวตัวนี้
ใช้เครื่องมาอยู่เฮือนบ่
นี่หนทางไปบ่บ่บ่ได้ขายหยัง
ข่อยขนาดเด้อ
ไก่ห่านป้านี่แม่นเฮือนหนองแล้วนะ
โอ
ว่าแต่
้
เฮือนหลังสีบัว
ว่าแต่บ่มีขัว
สองสัตว์ ไปไปยามเด้อ
ใช้เฟซจ้ะ
นี่ S O O U K
อยากเลย
มันแง้ว
O U K
S O U K แจกเฟซพี่น้อง
เออปัญหาข่อยเลยไปหลินเรางาม
ปาด อ๋อบอกไปบ่ได้เลยไอ้ตัวบัดไปเพราะว่าปาดว่าพอเพิ่นหมู่เดียวรุ่นเดียวบ่อยไปหา
ต่างไป บ่ฮอดบ่อนเฮาอยู่แหล้วเนาะ
ไปดอกหันเตอร์หันไข่เครื่องสองสามหัน
ฮอดแล้วบ่อน
เออ
หลาย
เด้ห้องหมอหน่อยเก่งยาว่
เฮาอยู่ นี
นี่สุขสละก็จะนอนของกันในบ้านนี่
บ่อนเฮาอยู่ โฮงโมหน่อยแก่งยาว
เพิ่นได้อยู่ของกันในบ้านมันใหญ่
จักเฮาสิได้นอนไสแหละนอนไสก็นอน
เออสุดแล้วแต่เขานั่นนะ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
เขาให้อยู่อยู่ดอกของกันในบ้านนี่แล้วทางทางบ้านเขาอันนั้น
โอ้ของการบ้านเขาเสริม
นี่เพิ่นได้สินอนห้อง
ออกมาอีกวันนี้
เออเขาอยากไหมหลังเก่า
บ่อนเฮาอยู่
น้ำไฟพวก
มันเด้เพื่อนเบื่อยข่อยอยู่อันเด้
ไฟน้ำไฟก็ใส่น้ำกันเบิดใส่น้ำสุขสลาเฮา
หานหานค่ายเครื่องนี่เพื่อนเบื่อยข่อย
นี่ มันเป็นห้องเลยเด้อ
โอ้มาฮอดแล้วไว้แท้พวก
พวกนี้มาหอดเลยหมู่มาหอดก่อน บ่มีดอกเนาะคนเจ็บเนาะ
เอาและเราเป็นนักข่าวทางเขาจะเอาเครื่องลง
เขากินไว้ถึงก็เนาะ
ไปถึงก่อนเฮ้ย
เอาเอาไปไว้เบิ่งเสื้อดีมันค่ะ
เออเออเออหอดบอลเฮาอยู่เด้อพี่น้องนี่ซื้อข้าวซื้อน้ำมากินน้ำ
นี่คิ้ว
<laughs> นี่เพื่อหิว ลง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 หอดแล้ว
คือทงบ่เสื้อดิเอากระเป๋าไว้นั่นเลย
หอดแล้วหอดบอลให้เฮาอยู่เลย นี่เสมียวหอดบอลเฮาอยู่แล้วหมู่เฮามาหอดก่อนเนาะมาหอดก่อนแล้วโรงหมอก็บ่ได้ใหญ่เนาะเพราะว่ามันเป็นโรงหมอสุขศาลาน้อยพี่น้อง ไปโรงหมอแก้งยาวยินดีต้อนรับให้บริการท่านตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ้าคนในป้าย
ไหนบ้าง
งามเนาะพี่น้องเนาะ
ไกลเหรอ
เอราวัณมาหอดก่อนเลยขี่รถจักรมาพี่น้อง
เด้เพื่อนเอื้อย เด้มาดีที่
นี่ขี่รถไวเนาะ <laughs> นี่เอราวัณคนโสด
จะไม่ไหวแล้ว
เด้
นี่หมู่บ้านเพิ่นพี่น้องบ้านก็
เอื้อยที่
ประมาณ
เนี่ยตัว
หลายร้อยหลังเติบบ่รู้ว่าจักร้อย
ย่างไปบ่ไปเอาเขาก่อนไปติไปดิ
ไปไสอีกเลยฮะ
ไปเอาเขาน้ำเปรี้ยว
เรื่องดอกบ้านนั้นสาวหลาย
บ้านนี้เขาว่าผู้สาวหลายพี่น้องผู้สาวก็มีแต่งามๆอืมบ้านเพิ่นผู้บ่าวก็หลายผู้สาวก็งามเนาะบ้านนี้เนาะเพิ่นว่าบรรยากาศบ้านเพิ่นก็ม่วนหลายนี่ทางหลังโรงหมอเราบ่อนที่เราสิมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่เป็นเวลาสี่อาทิตย์ก็บ่ได้โดนดอกแล้วเราก็กลับเมือปากเซบัดนี้อืมแดดพี่น้องร้อนคนเจ็บก็คือสิบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าส่วนหลายเขาก็ไปเมืองพู้นแหละไปเมืองบาเจียงส่วนหลายส่วนหลายเขาก็บ่มาปานใดดอกสุขศาลาเพราะว่ามันน้อยเนาะพี่น้องเนาะอืมแดดแน่อ่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าบ๊ายบาย
สาวหลาย สาวเพิ่นขาย เขายังอยากมาอยู่อยู่แต่